สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกมคุณยาย Granny อับดุล คุณยาย Granny อับดุล วันนี้เราจะไปดูเรื่องประหลาดในคุณยาย Granny อับดุลกัน ว่ามันจะประหลาดขนาดไหนมันมีอะไรประหลาดกันบ้างไปดูเลยเรื่องแรก เรื่องแรกนะ มันเป็นเรื่องที่ว่า เราไม่สามารถที่จะมุด ไปแอบใต้โต๊ะได้เลยอะ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตัวไหน โต๊ะทุกตัวเราไม่สามารถที่จะมุดเข้าไปแอบได้ ประหลาดไหมล่ะ นี่เราจะมุดไปทางนี้ก็มุดไม่ได้ ประหลาดประหลาด เรื่องที่สอง คุณตาตาโปนถ้าเราเข้ามาที่หลังคุณลูกคุณตาตาโปนเนี่ยนะเราก็จะเจอกับ ทางลับซึ่งไม่มีคุณยาย คุณยายหาย ฮะ คุณยายหายไป แต่ถ้าเรานำสมุดมาวาง ที่แท่นวางบูชานะ นี่ คุณยายก็จะออกมา แต่คุณยายจะติดอยู่อย่างนั้น ไม่หล่นลงมานะทุกคน เนี่ย วางไปเลย โผล่ออกมาแล้ว แต่ว่าก็อยู่เท่านั้นแหละ เรื่องต่อไปเรื่องที่สาม เราเดินเปิดประตูเข้ามา มันจะมีห้องลับที่สามารถทำให้เรา วาร์ป ได้ เราสามารถที่จะวาร์ปจากตรงนี้ ไปยันห้องโถงรถได้เนี่ยห้องมืดๆตรงนี้ มันวาร์ปได้ไง นี่จะเดินออกไปเดินละกัน1 2วับ เฮ้ย นี่ไม่ได้ตัดต่อเลยแล้วนะทุกคนนะ แต่ว่างงมากว่ามันมาได้ยังไงห้องนี้อะ เรื่องที่สี่ ทุกคนรู้ไหม ว่าทีวี ไม่ต้องเสียบปลั๊ก มันก็เปิดได้ นี่เลยทีวีตัวนี้เลยมันสามารถที่จะเปิดได้โดยไม่เสียบปลั๊ก ปลั๊กไม่มีแต่มันเสียบได้ มันเปิดได้ไงเนี่ย ทีวีผี เรื่องที่ห้าสุดท้าย ของทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโคมไฟตุ๊กตาหรือแม้กระทั่งเสา มันสามารถที่จะตั้งเองได้ นี่ไง ไอ้เจ้าเสาเหล็กตรงนี้ มันก็ ตั้งเองได้ โธ่ มันตั้งเองได้ยังไงฮะ นี่ไง แม้แต่โต๊ะตัวนี้ มันก็ตั้งเองได้นะไม่เชื่อลองไปดูดูเลย1 2เฮ้ย ไม่ได้หุ่นคุณตา ก็ตั้งเองได้ ประหลาดประหลาดไหมล่ะ กับเรื่อง5เรื่องประหลาดในคุณยายแกนนี่อับดุล แกว่าใครประหลาด แกว่าฉันประหลาดใช่ไหม งั้นแกลงไปข้างล่างเลยไป ตายซะ อ้า